สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเช่าหนังเพื่อดูบน Android TV กันครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่อง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ลำดับแรกนะครับ ให้เราทำการเช่าหนังผ่านโทรศัพท์มือถือจะสะดวกกว่าครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store ของโทรศัพท์มือถือครับ อ่ะเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาครับ แล้วกดเข้าไปที่ Play Store ครับ อ่ะพอเรากดเข้าไปที่ Play Store มันจะขึ้นหน้าแอปแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่เลือกภาพยนตร์ครับ อ่าหลังจากนั้นมันก็จะมีภาพยนตร์ขึ้นมาเยอะแยะมากมายครับ มันจะมีหัวข้อด้านบนนะครับ ภาพยนตร์ที่ขายดี ภาพยนตร์มาใหม่ ประเภทของภาพยนตร์ ผมเลือกอ่าภาพยนตร์ที่ขายดีนะครับ อ่ามันก็จะมีลำดับหนึ่ง สอง สามนะครับ ภาพยนตร์ที่ขายดี เดี๋ยวผมเลือก Aquaman ดีกว่าครับ อ่าพอเรากดเข้ามานะครับ มันก็มีให้เราเลือกสองแบบนะครับ ถ้าแบบเช่าก็เก้าสิบเก้าบาท ดูได้สองวัน แล้วอีกแบบก็คือสี่ร้อยสามสิบสำหรับซื้อขาด อ่าในที่นี้ผมจะทำการเช่านะครับ ก็คือเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่าก่อนที่เราจะเช่านะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ อ่ากดที่ลูกศรตัวนี้นะครับ อ่าพอกดเข้ามาในส่วนนี้นะครับ มันก็จะอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของหนังว่าเป็นอย่างไร ส่วนด้านล่างมันก็จะอธิบายเกี่ยวกับอ่าระบบภาพระบบเสียง อ่าแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่ล่างสุดครับ อ่าเพื่อดูเกี่ยวกับเสียงพากย์ของหนังเรื่องนี้ครับ ว่ามีเสียงพากย์ไทยหรือเปล่า อ่าในที่นี้ก็คือมีเสียงพากย์ไทยนะครับ อ่ะหลังจากนั้นให้เรากดกลับออกมาหน้าแรกครับ แล้วกดเข้าไปที่เช่าครับ อ่ะพอเรากดเข้าไปตรงนี้มันจะมาหน้านี้นะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกวิธีการชำระเงิน วิธีการชำระเงินมีสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือการหักผ่านบัตรเครดิต แล้วก็แบบที่สองก็คือ หักผ่านเครือข่ายมือถือ ในคลิปผมจะใช้วิธีการหักผ่านเครือข่ายมือถือนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการชำระเงิน โดยการเติมเงินเข้าไปในระบบโทรศัพท์มือถือนะครับ ของผมเป็นระบบเติมเงินของ ดี แท็ก ผมเติมเงินตั้งไว้แล้วหนึ่งร้อยบาท ถ้าเกิดเราทำรายการสำเร็จ ระบบมันก็จะตัดอัตโนมัติ อ่าพอเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะให้เลือกให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เลือกที่อ่าเครือข่ายมือถือ ดี แท็ก อ่าพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดกลับออกมาครับ แล้วกดเข้าไปที่เช่าครับ หลังจากนั้นมันก็จะเด้งมาให้เราใส่รหัสผ่านของ Gmail ครับ พอเราใส่รหัสผ่านของ Gmail เสร็จก็ ระบบก็จะตัดเงินในโทรศัพท์ของเรานะครับ เก้าสิบเก้า บาทก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กับการเช่าหนังบน Google Play อ่ะพอเราทำรายการเช่าบนมือถือเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหนังที่เราเช่าบน Android ที วี กันดีกว่าครับ อ่ะตัดกลับมาที่ทีวีของเรานะครับ เมื่อเราทำรายการเช่าหนังบนมือถือเสร็จ ให้เราไปที่การตั้งค่าครับ หลังจากนั้นให้เราใส่ Gmail อันเดียวกันที่เราใส่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อมันจะได้ลิงก์กัน พอเราใส่เสร็จปุ๊บ เราก็ ดูหนังที่เราเช่าไว้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ